เพราะว่า
เดี๋ยวแล้วหนูเข้าไปอยู่ในท้องแม่ได้ไงคะ
เพราะว่าพ่อกับแม่รักกัน
เหรอเข้าไปอยู่ยังไง เข้าไปอยู่ยังไง
นี่ก็ แล้วทักก็ใหญ่ แล้วแล้วอันนี้ก็ต้องเข้าละ เข้า
เหรอ
เข้าดิ
เฮ้ยเหรอไหนท้องใหญ่ยังโอ้โหท้องใหญ่แล้วแล้วทำไงต่อล่ะ เจ็บท้องยังอะอันไหนเจ็บท้องทำไง ฮะ ทำไงต่อ
อย่างนี้
อ่ะแล้วทำไงต่อคะ
ดึงเด็กออกมา
ใครดึงให้
คุณหมอ
เหรอไหนดึงยังไงไหนดึงดิ
ดึงเนี้ย
ดึงดึงดึงโอ้โห
เนี้ย
เจ็บไหม ฮะเจ็บไหม เจ็บเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหมอดึง
เหรออุ้ยออกมาแล้วทำไงต่อ ฮะ ทำไงต่อ
นี่
ทำอะไรเนี่ย
ผ้าห่อตัว นี่ผ้าห่อตัว อะไร
ทำอะไรต่อ
ตัดแฉกจะดี
ไหนตัดสายสะดือไง
ตัวขา
อ๋อเหรอ
อุ๊ยเอ้า
ตัดสายสะดืออ่ะตัดสายย่างทำไงต่ออ่ะ
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ แม่บอกว่าจะใช้ นาราบอกว่าจะใช้สีเหลือง
อ่ะ
นี่ ผมยังไง อย่างนี้เหรออ่ะอย่างนี้แหละอะไรอืม เอ้า
เอาเร็วเร็ว
ฉัน
ทำไงต่อ
อันนี้
อันนี้ทำอะไรคะ
นอน
ฮะ
นอน
นอนทำอะไรอ่ะ
นอนกินนม
ห่มผ้าเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหนาว
เหรอ กินนมใคร
น้องแม่
ไหนกินยังไงอ่ะ
นอนเองไง
ไหนกินยังไง
นอน
ไหนกินนมได้ไง
เนี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอเสร็จยัง ฮะ
กินแล้ว
กินนมยัง
อืม